สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็ คลิป Collective Reading นะคะ จับไพ่ทาโร่นะ แต่ว่าจะดู Collective Reading นะคะ ซึ่ง Collective Reading เราจะใช้ Cosmic ใช่ไหมในการอ่านเนาะ วันนี้เปลี่ยนมุมบ้างนะคะ มานั่งบนโซฟาจะได้แบบ ไว้แบบ cozy cozy สบายๆนะคะ มาดูซิว่า energy รวมๆของคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยวันนี้คือเป็นยังไงไพ่อยากจะบอก อะไร ไม่ว่าจะเป็นแบบคำทำนายหรือเป็นคำเตือนหรือแบบไพ่อยากคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยมาลองดูกันเนาะว่าวันนี้จะเป็น เรื่องราวประมาณไหนของใคร แล้วก็มีคำทำนายอะไรบ้างที่คนที่กดเข้ามาดูเข้ามาฟังเนี่ย เป็นสิ่งที่คุณต้องรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องแรกนะคะ ถ้าตัวคุณน่ะเป็นคนที่เหมือนกับ มีความรู้สึก ต้องการปรารถนา หรืออยากให้สิ่งเนี้ยเกิดขึ้น สิ่งนี้ที่เคพูดถึงคือมีเรื่องของการเดินทาง มีเรื่องของการแบบ อยากแต่งงานนะคะ อยากเดินทางหรืออยากแต่งงานสองเรื่องนี้ คือถ้าใครมีความปรารถนานี้อยู่ในใจ แล้วก็แบบมักจะเหมือนคิดอยู่ตลอด อยากไปขอพรหรืออยากให้มันสำเร็จไอ้สองสิ่งเนี้ย คือเคไม่รู้ว่าตัวคุณน่ะอยากได้อันไหนมากกว่ากันอะไรเงี้ย หรือว่าคุณอาจจะมีแค่ความปรารถนาเดียว อาจจะแบบแค่อยากเดินทาง หรือว่าคนที่เข้ามาดู อีกคนอื่นๆอะไรเงี้ย คือมีความต้องการที่จะอยากแต่งงานอะไรเงี้ย คือไพ่บอกว่า คุณน่ะจะมี มันเป็นสิ่งที่ถูกเขียนถูกกำหนดไว้อยู่แล้วว่าตัวคุณจะได้สองสิ่งนี้อะไรเงี้ยนะคะ คือจะได้เดินทางหรือว่า ถ้าเป็นคนที่อยากแต่งงานนะ คุณก็จะได้แต่งงาน แล้วก็จะมี commitment ที่ไม่สามารถเบรกหรือไม่สามารถเปลี่ยนได้ ความหมายคือถ้าตัดสินใจแต่งงานหรือว่าลงเอยกับใครคนหนึ่งที่เป็นเนื้อคู่คุณแล้วอ่ะ คุณก็จะเหมือนกับไม่ได้หย่าร้างอะไรเงี้ย จะอยู่กันไปตลอด เป็นคู่กันไปตลอด ส่วนใครที่เตรียมตัวที่จะเหมือนกับเดินทางไกลแล้วอยากเดินทางไปขอพรตลอด หรือว่ามีความปรารถนาในใจตลอดว่าเฮ้ยเราอยากเดินทางนะไปที่จุดๆๆคือไพ่บอกแค่ว่าให้คุณเตรียมตัวเรื่องของสุขภาพให้ดีนะคะ จะได้เหมือนกับไม่ป่วยเวลาที่วันที่ต้องเดินทางมันมาถึงอะไรประมาณนี้ นะ แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกบางคนที่อยากแต่งงานนะคะ หรือมีความคิดที่จะ อยากสร้างครอบครัวอะไรเงี้ย ไพ่บอกว่าตัวคุณจะสมหวัง แล้วก็มันจะเป็นหวังที่เมื่อ commit แล้ว commit เลย สมหวังแล้วสมหวังเลยนะคะ ไม่ถูกเบรก ไม่ถูกแบบ แต่งงานแล้วไม่หย่า นั่นแหละ แปลให้แบบนี้ละกัน เรื่องต่อมานะคะ สำหรับคนที่พยายามทำอะไรไปแล้วก่อนหน้านี้ ทำอย่างเต็มที่ ไพ่บอกว่าให้คุณเรียนรู้ ที่จะให้เวลาหลังจากเนี้ยคือเพื่อให้ตัวเองได้เห็นผล เวลาเราหว่านพืชเราหวังผลน่ะ แต่เราก็ต้องรอให้มันเติบโตใช่ไหม เราทำได้แค่ดูแล ทำได้แค่รดน้ำ ถูกไหม แล้วก็รอให้ผลมันเกิดขึ้น เหมือนเวลาเราลงทุนเราก็ต้องรอให้มันครบปี ครบ 6 เดือน 3 เดือนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้เราได้ผลกำไรได้การปันผลมาอะไรประมาณนี้ค่ะ ไพ่บอกว่ารอให้เป็นนะคะ คุณจะได้รับผลลัพธ์หรือว่าได้รู้ผลลัพธ์นะคะ ในช่วงเดือน มิถุนาตุลากุมภานะคะ จะเป็นเดือนเหล่านี้ที่คุณได้รับผลลัพธ์ได้รับรู้ข่าว ได้เห็นผลกำไร กับสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงทำไปนะคะ มันไม่นานเกินรอหรอกนะ แล้วก็ระหว่างนี้จะมีคนเอาข่าวดีมาบอกคุณเรื่อยๆเรื่อยๆ เกี่ยวกับเรื่องที่คุณน่ะลงทุนลงแรงทำไปนะคะ นั่นแหละ โอเค แล้วก็เรื่องต่อมา ถ้าเกิดมีใครที่กำลังพยายามที่จะ ปล่อยบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าปล่อยบางคนไป เหมือนพยายามเอาออกจากใจ ไม่อยากคิด ไม่อยากเก็บมาแบบทำให้ตัวเองเครียดหรือคิดมากอีกแล้ว คือไพ่กำลังบอกว่า มันมี2วิธีที่จะทำให้คุณปลดปล่อยตัวเอง หรือว่าปล่อยสิ่งที่คุณต้องการปล่อยเนี่ย ให้ได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มี2วิธี วิธีแรก อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นสำหรับคนที่ เหมือนหนึ่งรู้จักตัวเองพอสมควร 2มีความ ปล่อยวางเป็นอะ คือไพ่บอกว่าให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง เมื่อคุณตัดสินใจที่จะปล่อยไปแล้ว เมื่อคุณตัดสินใจจะวางแล้ว ไม่ว่ามันจะเรื่องอะไรอะไรเงี้ย คุณเชื่อสัญชาตญาณตัวเองได้เลยว่า เฮ้ย มันจะสำเร็จนะ มันจะเป็นไปแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะ คุณเชื่อตัวเองได้เลย อันนี้สำหรับคนที่รู้จักตัวเองพอสมควรแล้วรู้ว่า ฉันตัดสินใจแบบนี้แหละ ถูกแหละ แต่คือพอมาฟังคลิปนี้แล้วมันเหมือนกับเป็นตัว confirm เป็นตัวที่บอกว่า ฉันเลือกถูกแล้ว ฉันตัดสินใจถูกแล้วที่ปล่อยไป ตอนนี้ก็แค่รอเวลา ตอนนี้ก็แค่เหมือนกับ นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ คือไพ่บอกว่าถ้าคุณเป็นคนที่รู้จักตัวเองพอสมควรนะ คุณเชื่อสัญชาตญาณตัวเองได้เลยว่ามันจะสำเร็จ มันจะดี คุณจะ move on ได้ คุณจะเหมือนปล่อยวางได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่ อาจจะจิตใจอ่อนไหว ต้องการการ support ไม่สามารถ move on จากสิ่งบางสิ่งเรื่องบางเรื่องคนบางคนได้สถานการณ์บางสถานการณ์อะไรเงี้ยไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองไพ่บอกว่า ให้หา คนที่จะคุยเพื่อปรึกษาและนำพาตัวคุณออกจากสถานการณ์นี้ คนที่คุณสามารถไปคุยด้วยได้เนี่ยอย่างแรกเลยคือคนที่คุณรู้สึกไว้ใจสนิทด้วย เพศเดียวกันหรือเพศตรงข้ามก็ได้นะคะ อย่างที่สอง คุยกับนักจิตวิทยาหรือว่าจิตแพทย์นะคะ อย่างที่สาม สามารถไปดู ดวงได้หรือว่าแบบไปขอคำทำนายอะไรเงี้ยได้ นะคะ แต่ก็ต้องเป็นจากคนที่คุณเชื่อมั่นและคุณไว้ใจ ต้องมีเบสจากสองอย่างนี้คือเชื่อมั่นและไว้ใจ การเลือกหมอเลือกจิตแพทย์เลือกนักจิตวิทยาก็ตาม เหมือนกับก็ลองหาหลายๆที่แล้วก็เลือกที่เรารู้สึกว่าถูกชะตาถูกใจ แล้วคุณจะได้คำตอบที่ดีแล้วคุณก็จะเหมือนกับได้เจอ supporter ที่ดีที่ทำให้คุณผ่านสถานการณ์นี้ไปได้นั่นเองนะคะ อ่ะเรื่องต่อมา ถ้าคุณเจออยู่กับสถานการณ์ หรือเจออยู่กับคนที่คุณพูดอะไรไปเขาก็ไม่ฟังสักอย่าง พูดอะไรไปก็พูดเหมือนคุยกำแพงตะโกนคุยกับแพงอะไรเงี้ย ไพ่บอกว่าการที่ถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้ แล้วคุณไม่กล้าที่จะ ถอยหรือว่า move หรือถอนตัวเองออกมา มันจะทำให้คุณวนลูปอยู่ในไซเคิลนั้นซ้ำๆซ้ำๆเจอคำพูดเดิมๆซ้ำๆเจอสถานการณ์ซ้ำๆถูกดูถูกอยู่ซ้ำๆถูกต่อว่าอยู่ซ้ำๆดังนั้น คุณจะ protect ตัวเองได้ก็ต่อเมื่อ คุณก้าวออกมาถอยออกมาลาออก เปลี่ยนกลุ่มเพื่อนใหม่หรือมีระยะห่างออกมาค่ะเพื่อรักษาตัวเอง protect ตัวเอง ไม่ยินยอมอีกต่อไปที่จะให้ตัวเองวนอยู่ในสังคมนั้นไซเคิลนั้นเพราะมันไม่แฟร์ต่อตัวคุณเลยนะคะเราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้แต่เราจัดการตัวเองได้ เรื่องต่อมาไพ่บอกว่า ถ้าคุณรักตัวเองเป็นแล้ว และรู้สึกว่าพร้อมอยากถูกรักจังเลยอยากถูกรักโดยใครบางคนไพ่บอกว่าก็เปิดใจสิ ก็เปิดใจสิแล้วคุณจะดึงดูดคนที่เขา มีอะไรคล้ายๆกันกับคุณหมายถึงว่าในด้านจิตใจอะค่ะ ถ้าคุณเป็นคนใจดีคุณก็จะเจอคนที่มีเมตตาและใจดีเหมือนกันกับคุณอะไรเงี้ยเปิดใจสิแล้วคุณจะได้พบจะได้เจอ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นเหมือนอดีตหรือเป็นเหมือนประสบการณ์ที่คุณเคยเจอมา โดยเฉพาะ ถ้าหากว่าตัวคุณเริ่มเปิดใจแล้วมันมีคนเข้ามาแล้วคนคนนั้นเป็นคนธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกเขาจะเป็นว่าที่ โรแมนติกเดทของคุณคนต่อไปเป็นคนที่จะเข้ามาแล้วทำให้คุณยิ้มได้มีความสุขใจฟู เหมือนกับว่า เขาจะช่วยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกล้าที่จะรักอีกครั้งหนึ่งอะ บางผู้บางคนประมาณ 10% นะคะที่กำลังดูอยู่ถ้าคุณมีเพื่อนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกตัดพิจิกออกแล้วกันมีนกรกฎ คุณลองจริงๆพิจิกก็ได้ คุณลองคุยหรือว่าปรึกษาหรือว่าลองเล่าสถานการณ์ให้ฟังว่า ไปเดทกับคนจุดๆๆนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ไพ่บอกว่าคุณจะได้แรงสนับสนุนที่ดีได้คำแนะนำที่ดีที่ตรงปกตรงใจ แล้วก็ช่วยสะกิดใจคุณได้ด้วยนะคะ ลองดูลองดูลองเปิดใจดู โอเคคำทำนายเรื่องสุดท้าย ใครที่มี plan ที่จะไปเที่ยว ใช้คำว่าไปเที่ยวเลย เร็วๆนี้นะคะ คนที่จะมี plan ไปเที่ยวเร็วๆนี้ ไพ่บอกว่ามันจะเป็นการที่เดินทางไกล แล้วเป็นการเดินทางไกลที่ มีอะไรเกี่ยวข้องกับเดือนพฤษภาหรือว่าเดือนกันยานะคะ เป็นการเดินทางไกลที่คุณจะเจอทั้งสถานการณ์ที่มันตลกโปกฮา เจอสถานการณ์แบบผู้ประสบภัยอะไรเงี้ยก็จะเจอนะคะ ก็ ไพ่บอกว่าให้มองเป็นเรื่องสนุก ให้มองเป็นประสบการณ์ เพราะว่าคุณจะไม่มีวันได้ย้อนกลับไปณจุดจุดนั้น เวลานั้น นาทีนั้น ตอนอายุเท่านั้นกับคนเหล่านั้นอีก ดังนั้นให้มองเป็นเรื่องที่ดี ให้มองเป็นประสบการณ์ เป็นสิ่งที่ เมื่อนึกย้อนกลับมาแล้วจะหัวเราะกับมันอะยิ้มกับมันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เค้กไม่ได้บอกว่าให้คุณคิดบวกนู่นนี่นะ แต่ให้มองว่าเวลาเราเจออะไร เวลาเราเดินทางไปเที่ยวอะ ก็ให้มองมันเป็นเรื่องตลกอะให้มองว่า เป็นอย่างนี้ก็ได้หรออะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลามองย้อนกลับมา มันจะแบบ เออว่ะ ตอนนั้นมันก็งี้งี้งี้อะไรอย่างเงี้ย ให้มองเป็นประสบการณ์ ให้มองเป็นเรื่องสนุก แล้วก็เก็บให้เป็นความทรงจำที่ดีนะคะ เพราะคุณจะไม่ได้ย้อนเวลากลับไปนะโมเมนต์นั้น จุดจุดนั้นกับคนเหล่านั้นอีก เพราะว่าเวลามันเดินไปข้างหน้าทุกๆนาทีทุกๆวันใช่ไหม มันก็จะเหมือนกับเราย้อนกลับมาณจุดนั้นไม่ได้ เราทำได้แค่นึกถึง ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีที่ตื่นเต้น เซอร์ไพรส์ประทับใจ ไม่ประทับใจ อาหารไม่อร่อย อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านั่นแหละ มันก็จะมีความทรงจำในสิ่งต่างๆเหล่านั้นอยู่ณช่วงเวลานั้น ดังนั้นให้ enjoy นะคะ ให้ enjoy โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ